รีวิวนะครับ โลแดงโลของ มันไซนะครับ อยู่ไหนวะโลโก้มัน อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ขอบ 1.2 นะครับ โลแดงบันไซตัวนี้ผมก็จะใส่กับมิโอคันนี้ครับทุกคนว่ามันจะเข้าไหม ใส่กับมิโอคันนี้ มิโอคันนี้รถของตากล้องครับ ตากล้องว่าจะเข้าไหม ต้องลองเทียบต้องลองเทียบ นี่ดูทุกคน
เราไปไอ้เหี้ย
มันจะเข้าไหม ต้องรอชมครับต้องรอชม
มันต้องใส่อย่างน้อย
อีกไม่นานนี่แหละครับ
ปีหน้านะ
เดี๋ยวก็จะขึ้นแล้ว รอชมเลยครับ แล้วจะมารีวิวให้ดู ก็พอได้นะขอบ 1.2 ก็ประมาณนี้ขอบ 1.2 บันไซ
แก
อย่างนี้
พอได้อยู่นะ
แกเลย
เทียบอีกครับเทียบอีก ดูกันชัดๆครับ
เข้าไปเข้าไป ตุ้มตุ้ม
ผมก็ว่ามันเข้าอยู่นะครับ ผมก็ว่า
พยางน้อย
ตะกล้อง ใส่ยางมือเท่าไหร่
45ครับ 90มึงจะถ่ายที่ตรงนี้อะไร
คิดว่ามันจะดุ้งไหม
ไม่
แน่ใจเหรอ
จะถามเลย ก็หวย
ผมก็ว่าพอได้นะ แล้วก็ น้อยน้อยกว่าของผมอีกของผมเป็น 1.4 ครับของผมเป็น 1.4 มันใส่เหมือนกัน
แกเลย
แต่อันนี้เป็น 1.2 มันใส่ อันนี้สั่งเอาใน Shopee ครับ
ไม่ได้น้อยกว่ารถ น้อยกว่าเรื่อง
เราก็จะ
ซื้อมาในราคา400เท่าไหร่นะตากล้อง
138
438 ครับ ของก็เพิ่งมาส่งผมก็รีวิวให้ดูเลย
แล้วก็จะมาแกะ
ก็ พอได้อยู่นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับให้มันเสร็จแล้ว ขอจบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ